บอสโจ ทุ่ม สิบ ล้านสร้างคายอ้อ ภาพยนตร์เรื่องแรกที่สร้างโดยหมอลำ จัดเต็มพิธีบวงสรวง โดยมีนักแสดงนำ อ๊อฟ สุรพล และเบล นิภาดาเข้าร่วมพิธี รวมถึงน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ประเดิมการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในเรื่องนี้ ทางด้านบอสโจเล่าที่มาของชื่อภาพยนตร์ คายอ้อ คือภาษาอีสานที่ต้องทำการแสดงคือการไหว้ครู เหมือนพ่อแก่ของภาคกลาง และรับประกันผู้ชมจะได้รับความสนุกครบรสแน่นอนค่ะ
ดีใจครับแล้วก็ตื้นตันใจครับแล้วก็ ขอบพระคุณไปยังแขกผู้มีเกียรตินะครับทั้ง เจ้าของค่ายเพลง ทุกๆค่ายแล้วก็นะครับศิลปินทุกๆคนที่มาร่วมเป็นเกียรตินะครับกับงานบวงสรวงกับภาพยนตร์ของค่ายอ้อแล้วก็ยูทูบเบอร์ ทุกๆคนนะครับเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาวันนี้เยอะแล้วก็ไม่ได้มาอีกติดงานอีกเยอะนะครับวันนี้ดีใจครับปลื้มใจครับผมได้ทำในสิ่งที่ผม ครั้งหนึ่งเคยคิดไว้ว่าอยากสร้างหนังอยากเฮ็ดหนังครับ ถามว่าคาดหวังอะไรมากไหมทุกการทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีการคาดหวังนะครับแต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่น้ำกับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับแฟนๆนะครับที่จะร่วมกันสนับสนุนกับ ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาที่ผมนะครับมีเจตนาที่จะ เผยแผ่หรือมาตีแผ่นั่นก็คือศิลปะวัฒนธรรมอีสานเรียกว่าหมอลำครับแล้วก็ไม่จำกัดเฉพาะหมอลำเป็นศิลปินนะครับทั่วไปของภาคอีสานเฮาครับ ทุกๆแผนกทุกๆสาขานะครับก่อนที่ทำการแสดงก็ย่อมมีครูมีบามีอาจารย์นะครับ คำว่าคายอ้อนะครับในบทนิยามนี้นะครับก็คือ ครูบาอาจารย์แหละครับหรือ สิ่งของเซ่นไหว้เทพพยดาหรือครูบาอาจารย์ที่หลายๆคนนะครับ ศิลปินศิลปะนะครับ ก่อนจะทำการแสดงระลึกถึงครูบาอาจารย์หรือนะครับมีคายอ้อกันแทบทุกสาขาของศิลปิน นะครับเป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่ลี้ลับ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่ศรัทธา ศิลปินครับ เป็นความเชื่อของเราเหล่าศิลปินนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาคกลางก็จะเป็นพ่อแก่แบบนี้ครับของอีสานเฮาก็จะเอิ้นว่าคายอ้อนะครับ อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าเวลาน้องขึ้นขึ้นเวทีร้องเพลงหน้าเวที
น้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
อ่าบอสโจแล้วจังหวะนั้นมันมีดราม่าขึ้นมาบอสโจมีวิธีรับมือยังไงฮะ
ก็ลงมาบอกลูกครับว่า สิ่งไหนที่ปล่อยผ่านก็คือปล่อยผ่านเราก็อย่าเก็บอย่าเก็บมาคิดเพราะว่ามันก็มีนานาจิตตังครับมีคนรักมีคนชอบมีคนไม่ชอบนะครับฉะนั้นก็คือยึดในสิ่งที่เราปฏิบัติในสิ่งที่เราคิดดีทำดีเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆตามมาแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้เต็มที่ครับแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจนำพ่อนำที่เฮ็ดตามความฝันได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์เด้อจ้ะ ผู้กำหนด
คุณพ่อ
ผู้กำกับนะลูก
ผู้กำกับ
คุณพ่อคุณพ่อโจให้
ก็คือที่แรกอะหนูเข้ามาหนูบ่รู้เลยว่าหน้ากล้องมันเป็นจั่งใด ก็ได้คำปรึกษาจากพ่อแล้วก็พี่ที่เพิ่นผ่านสื่อมาค่ะ
สิ่งหลายอย่างครับที่ เรานะครับพ่อลูกได้ผ่าน หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์บ้างคอมเมนต์ในทางคิดลบบ้างหรือที่เรียกว่าดราม่าบ้างเราก็ก้าวข้ามมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ต้องนะครับขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจทุกๆกำลังใจนะครับเราพยายามที่จะนะครับ บ่บ่บ่ตอบโต้เนาะ
แม่น
นะครับบ่ตอบโต้ในทางที่ที่ที่โต้เถียงเราก็น้อมรับคำปรับปรุงด้วยความเต็มใจนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ โอ้ผมมาภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมจัดให้เต็มนะครับครบอรรถรสครบอรรถรสเลยนะครับเพราะว่าสิเป็นยูทูบเบอร์เพื่อนพ้องน้องพี่อีสานอีสานเฮาสายห้ามาหมดเลยครับแทบแทบทุกคนในภาคอีสานเลยนะครับ ห้าคือห้ามวลคือมวลโศกเศร้าคือโศกเศร้านะครับส่วนเรื่องนะครับความรักหรือ แบบตื่นเต้นน่าระทึกมีในเรื่องนี้นะครับครบอรรถรสครับ อันนี้คือพระเอกนะครับท่านพี่อ๊อฟสุรพล นะครับ ผมเลือกคนนี้ก็เพราะคือได้คุยกับผู้กำกับ นะครับคือน้องตอนนี้ก็คือกำลังมา ครับแล้วก็น้องเป็นหน้าที่จับตาแล้วก็มีความสามารถ ที่เรามองว่ามันเข้ากับบท เข้ากับตัวหลักๆของที่เราดำเนินเรื่องนะครับแล้วก็ร้องลำได้แล้วก็บอกอีสานได้นะครับแล้วก็น้องเป็นส่วนหนึ่งของทีมสีแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องน่ารักมากนะครับแล้วก็น้องฝากฝังมาตั้งแต่วันแรกน้องเคารพแล้วก็นับถือศรัทธาเราด้วยเราก็ เห็นความสามารถของน้องด้วยมีความโดดเด่น มันเข้ากับบทมากก็เลยต้องเป็นเคาะให้เป็นออฟสุรพลคนนี้ครับ ส่วนน้องเบลนะครับ น้องเบลนิพาดานะครับจากแกรมมี่โกลด์นะครับคนนี้ บ่ธรรมดาครับแล้วตอนนี้กำลังเล่นละครอยู่นะครับช่องดังในตอนนี้แล้วน้องมีประสบการณ์แล้วก็ร้องลำได้ด้วย นะครับแล้วก็อายุ ที่ เป็นเรื่องราว นะครับ คร่าวๆหรือคล้ายๆกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพราะว่าผู้กำกับได้เขียนบทมาก็คือหา บุคลากรที่เป็นนางเอกอายุ คล้ายๆหรือเท่าๆกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับที่ที่ว่าเกินกันหลายครับแล้วก็มีความสามารถร้องลำได้เบาอีสานยังฉะฉานหรือออกในเมืองจากน้อยแน่แต่ว่ามีกลิ่นอายทางด้านเสียงเพลงเสียงลำเคาะแล้วต้องเป็นคนนี้เท่านั้นก็คือน้องเบลนิภาดาครับ
ก็พยายามทำการบ้านให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เท่าที่จะทำได้ ก็อยู่กับตัวเองมาก ๆ แล้วก็พยายามอ่าน dialogue ให้ได้มากที่สุด ก็คือทำความเข้าใจกับบทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพี่ตั้มผู้กำกับก็คอยบีฟตลอด
ว่าออฟเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีใจรักกับคำว่าหมอลำแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมของอีสาน ออฟก็จะเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมอีสานผ่านเรื่องคายอ้อให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์ครั้งแรกในชีวิตของออฟน้ำครับ
ค่ะ ก็สำหรับเบลก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเคยเล่นแต่ละคร ยังไม่ได้มีโอกาสเล่นภาพยนตร์เลย แล้วก็ขอขอบคุณโอกาสดีๆจากบอสโจด้วยค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอย support
แน่นอนครับว่าก็มีการเรียนอยู่เรื่อยๆที่โอ๊ย มีการเรียนอยู่เรื่อยๆครับ ก็ พัฒนาศักยภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว